สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ WASAN พาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะไปลุยงานย่านโรจนะนะครับ ไปดูกันว่างานวันนี้จะยากจะง่ายยังไงนะครับ โรจนะนี่ก็นานๆมาทีครับ เดือนละครั้งสองครั้งนะครับ2 เดือนครั้งอะไรประมาณนี้ ไม่ค่อยได้ วิ่งแถวนี้มากเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะอยู่แค่ในปทุมกับกรุงเทพนะครับ เป็นหลัก อ๋ออันนี้ก็เป็นรถคอกนะครับ พี่เขาก็มาขนของย้ายหอเหมือนกัน ช่วงถ้ามันเป็นสิ้นเดือนแล้วก็ ตรงกับวันอาทิตย์อะไรเงี้ย งานขนของจะเยอะมาก เขาจะนิยมย้ายกันมากนะครับ วันนี้31วันอาทิตย์ด้วย แถวหอผมก็มีขนย้ายเยอะนะครับ แต่เขาไม่จ้าง <laughs> ก็ได้งานที่นี่ครับ ดีกว่าไม่ได้ครับ อันนี้ลูกค้านัดไว้ 11 โมงนะครับ เรามากันตั้งแต่ 10 โมง เพื่อรถติดอะไรด้วยนะครับ ใกล้จะถึงแล้ว อ๋อมันเจอแต่ซอยแคบๆครับ นี่ครับคือ ความยากของอาชีพเนี่ย ส่วนมากจะเจอแต่อย่างเงี้ยนะครับ หาที่จอดรถยากบางที นี้ก็จะอยู่ชั้น 2 นะครับ ที่แรก ของใหญ่ก็จะมีแค่มอไซค์นะครับ แล้วก็โต๊ะคอม แล้วก็ตู้เย็นเล็กๆครับ แล้วก็ กระเป๋าอีกเล็กน้อยก็ครึ่งรถนะครับ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่ นี้เราก็จะเอาไปส่งแถวๆตำบล สามบัณฑิตนะครับ อยู่ ใกล้ๆกับ อิชิตันนะครับ บริษัทอิชิตัน แถวโน้นแหละครับ อันนั้นก็ เคยไปครั้งเดียวนะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวน้อยนั่นแหละ ไม่ได้ไปนานละ เส้นโน้น ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างแถวนั้น นี่ครับ โอ้ ถนนแถวนี้ดีครับ สวยมากติดคลองติดอะไรครับ ต้นไม้วิวดีครับ น่าอยู่ครับ ไม่วุ่นวายด้วยแถวนี้ เขาบอกว่าขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวยนะครับ ไม่รู้จริงไม่จริงนะครับ ก็ต้องดูกันไปยาวๆ ถ้าเราวิ่งรถร่วมก็อาจจะมีงานนิดเดียวอะไรเงี้ย วิ่งส่งของเราก็มีเงินเดือนตายตัว ก็ได้แค่นั้นครับ แต่ถ้าเราทำเป็นของตัวเองก็ยิ่งรับงานได้เยอะก็ยิ่งได้เยอะนะครับ นี่ครับมาถึงแล้ว อันนี้ก็จะอยู่หลัง CJ นะครับ CJ ตำบล สามบัณฑิตนะครับ อันนี้ก็อยู่ชั้น2นะครับ ที่นี่ดูโล่งดีนะครับ หอพักมี2ชั้น ข้างหน้าสามารถจอดรถยนต์อะไรได้เยอะนะครับ วิวก็ดีครับ ฝั่งซ้ายมือก็เป็นต้นไม้ ดูไปสบายตาด้วย นี่ครับ ข้างหน้านั้นน่าจะเป็นแบบตลาดอะไรอะ แล้วก็ติดซีเจ ถือว่าสะดวกสบายครับ อยู่ที่นี่น่าอยู่มาก ไม่แออัดด้วย น่าจะราคาไม่แพงเท่าไหร่ครับที่นี่ เสียดายแถวที่ผมอยู่ไม่มีแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ วิวดีมาก บรรยากาศน่าอยู่ น่าจะโอโซนดีครับแถวนี้ นะครับ อาชีพแบบนี้ถ้าสิ้นเดือนก็มีงานแบบวิ่งเยอะดีนะครับ แต่กลางเดือนก็ลำบากกันหน่อยครับ มีบ้างไม่มีบ้าง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ส่วนใครอยากถามอะไรก็เม้นถามได้นะครับ ขอบคุณครับ